ฮัลโหล สวัสดีค่ะวันนี้ก็พาลูกสาวมาที่วันสิรินะคะคุณ
สวัสดีค่ะแม่ อ่าโอเค แม่จะพาหนูมาทำลาย
บอกเลย เอ๊ะแต่ลูกสาวดูสวยขึ้นนะเดี๋ยวนี้
ก็ก็แต่สวยขึ้นก็จริงแต่หนูมีปัญหาช่วงนี้หนูนอนไม่ค่อยหลับหนูเวิร์น
ไม่มีปัญหาค่ะเพราะว่าตอนนี้นะคะ
ค่ะ
เรามีผู้เชี่ยวชาญของวันสิริมาแนะนำนะคะ ว่าให้ลูกสาวทำยังไง
อืม
เพราะว่าการนอนไม่หลับนี่เกิดจากอะไรเธอรู้ป่ะเธอนี่พักผ่อนไม่เพียงพอ
เพราะ
แล้วก็ทำงานห่นัก
ใช
คุณคะลูกสาวดิฉันทำงานหนักค่ะ คุณแนะนำ
จริง
นี่พี่เขาแนะนำนะคะ คือ Energy Booster แล้วเธอดูห้องแบบ
โออากว้างขวางดูสะอาดสะอ้าน
ห้องดีอื้อหือ นี่คือห้อง consult เธอเธอ
เออหนูชอบสถานที่มากอ่ะ
ห้อง consult อย่างเดียวก็แบบว่าหรูหรามากอ่ะเราไปเลยนะคะ
อืม
เราไปดูกันค่ะ ว่าห้องที่จะไปนี่
อืม
เธอนี่
เป็นประตู automatic ด้วยนะ
ไม่ต้องสัมผัสจ้ะเธอที่นี่เขาสะอาดสะอ้านแล้วเดินเข้าไปเธอ
เออใช่ นี่กำลังจะพาหนูไปที่ห้องแล้วใช่ไหม
ไปที่ห้องไปเติมวิตามินจะจะเป็น energy ถูกต้องค่ะ
อ่าได้ booster เป็นตัวเติมความสดชื่นเพิ่มพลังในการทำงานเหมาะกับหนูที่นอนไม่ค่อยหลับ
ถูกแล้วเป็นวิตามินนะคะ
เออ
ที่ให้กับมีผลดีต่อร่างกายนะคะ เธอ
เขาเติมแร่ธาตุที่จำเป็น
เฮ้อห้อง
อุ๊ยแต่ละห้องดีมากอืม
เธอดูห้องสิห้องแบบเธอ
โอเค น่านั่งให้วิตามินทั้งวันนะเอาจริงเออ
ถูกต้อง อันนี้เหมาะสำหรับคนทำงานหนักนะ เธอบอกเลยลูกสาวทำงานตลอด
พักผ่อนไม่เพียงพออย่างหนูเนี่ยแหละค่ะ เออ
เธอทำงานหนักมาก เธอก็ต้องทำงาน แล้วเธอทำงานเสร็จเธอก็ต้องมาเติมวิตามิน
เออ ใช่
Energy Booster จ้ะ
แต่แค่หนูอย่างเดียวไม่พอแม่ต้องโดนสักหน่อยอ่าเดี๋ยวคอยดู
อะไร
นี่เขาก็มาแนะนำแม่ว่าแม่เนี่ยใช้งานสมองเยอะต้องตัว Brain Booster นะคะ ให้วิตามินบำรุงสมอง
เดี๋ยวก่อนนะโทษนะ อันนี้คือพูดพูดหรือแนะนำ
อันนี้คือเรื่องจริงเพราะ เรื่องจริงแนะนำเลยเพราะว่าเหมาะสำหรับผู้ที่ใช้ความคิดเยอะแล้วก็ขี้หลงขี้ลืม
ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวไม่ได้แกง
ไม่แกง
อ่า
เพราะตัวนี้นะเป็นอาหารสมองช่วยบำรุงแล้วก็ลดอาการเหนื่อยล้าของสมองนะคะ ช่วยทำให้สมองของแม่ปลอดโปร่งเพราะแม่คิดเยอะทำงานเยอะ
อุ้ยแม่ก็จะสวยแบบ your look your future
สวยด้วยสมองดีด้วย
อ่าแต่อย่างไรก็ตามเธอให้วิตามินเสร็จปั๊บที่นี่เขาแนะนำว่าเราจะต้องกินน้ำนะคะให้เพียงพอ
ให้เพียงพอดื่มน้ำเยอะๆซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้ว
หนึ่งขวดเลยค่ะลูกกินเข้าไป ถูกต้องเพราะว่าจริงๆ
อ๋อ
แล้วการให้วิตามินเนี่ยคือจะต้องมีน้ำเติมตามมาด้วยนะจ๊ะ
อ่ะ
อย่าลืมมาให้วิตามินนะจ๊ะที่วันสิริจ้ะ
Your look your future ค่ะ
ที่นี่ที่เดียวจบเลยค่ะเธอ
สวยครบจบนะคะ
บ๊ายบาย